ไปเลยครับต่อแถวไปหมดเลยครับ สำหรับมือองค์รักครับเจมีใบประกาศป่ะพี่จุ๋ย ไม่มีนะ อาจารย์ไก่คิดไหมครับอาจารย์ไก่สตาฟ5 คนครับมีไหม เราก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครนายกครับ ครับ เดี๋ยวรับด้านบนแล้วมารอตรงข้างนี้เลยครับเดี๋ยวถ่ายรูปตรงป้ายนี้ครับ เจจะถ่ายรูปตรงนี้หน่อย นะครับถ่ายมาเสร็จแล้วมายืนรอตรงนี้เลยครับมายืนรอตรงนี้เลย นี่แหละไม่ได้เดี๋ยวไม่ให้มันยืนพุ่นตรงนี้เลย มันบังข้างหน้าอยู่แล้ว ไม่ต้องยก มายืนนี่เลยยืนหน้าป้ายนี่เลยเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ นี่ครับลำดับที่3ครับโรงเรียนนครนายกวิทยาคมครับเราฝ่าฟันอุปสรรคกันมา5 วัน วันนี้วันที่6ครับโอ้โหร่างกายแต่ละคนนี่กรอบไม่เหลืออะไรแล้ว นะครับเดี๋ยวดูคู่ชิงชนะเลิศครับ ระหว่างปากพลีวิทยาคารพบกับโรงเรียนเมืองนครนายก ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ไก่สตาฟ5 คนเนี่ย
นะครับนักกีฬาเชิญด้านในเลยครับนักกีฬาสำรองเชิญยืนรอเลย เดี๋ยวที่3นี่ครับนั่งตรงนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวลงถ่ายรูปด้านล่างครับขอพักภาพอีกสัก2 ภาพ แล้วเราก็จะปล่อยตัวคู่ชิงชนะเลิศครับ
ให้ไก่แล้วให้อีก3
มาดูด้านหลังด้านหลัง